กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับ Fah-Sai อีกแล้ว เรามาด้วยเกม Rabbit นั่นก็คือกระต่ายนั่นเองจ้า วันนี้มาด้วยทุน ห้าร้อย บาท ฉันจะเริ่มด้วยเบ็ดเท่าไหร่ดีอะสิบบาทเนาะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยสิบบาทกัน ทำไมฉันชอบพูดว่าวันนี้อะแก มันคือคำประจำตัวฉันนะ <laughs> ไป วิเข้าปะ เข้าเหอะวิสองรอบ เข้า ปัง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 จ้า มันจะได้ไหมเนี่ย กูดีใจเกินเหตุแหละ <laughs> เอาเฮ้ย มันจะแตกไหมเนี่ย ตึกตึกตึก เอ้า ก็เงียบเนาะ เข้าแบบงงๆนะครับท่าน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ยได้ไหมเฮ้ย เสียดายห้าร้อย หุย ยี่สิบห้าบาท ตลกตัวเอง ร้อยเก้าสิบห้าบาท ก็ได้อยู่นะ หกร้อย หกร้อยแล้วจ้ะ ได้กำไรร้อยหนึ่งแล้ว <laughs> รู้สึกสงสารตัวเองว่ะ โอ๊ย อุ๊ย เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบห้าจ้ะจ้ะเฮ้ย ตุ๊ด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 เอ้ย ทำไมมันเงียบเงียบจัง โอ้ย รถแถวบ้านฉันก็จะรู้สึกว่า ท่อก็จะดังๆนิดนึง <laughs> วัยรุ่นเยอะจ้ะ ฉันดูแก่ไปเลย อุ้ยเข้าอีกปะ เข้าปะ ไม่เข้า ไม่ต้องเข้าหรอก เข้าก็ไม่ได้อะไร อุ้ย เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ <coughs> โอ้ย เสียงแหบ <coughs> แปดร้อย แปดร้อยแล้วนะจ๊ะ อุ้ย free spin เดี๋ยวฉันจะร้องเพลง เรียกเงินให้มันแตก เอาเพลงอะไรดีบ้าง เพลงอะไรดี เพลงอะไร บางทีไม่เคยเข้าใจ เป็นอะไรอยู่ดีๆเงียบไป คล้ายว่าเธอจะงอนต้องการอะไรน่าจะบอกฉัน คิดไปเองตลอดเลย อุ้ย จะได้หายงอน ได้แค่นี้แหละ <laughs> เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบบาท บิ๊กวินจ้ะ เพิ่มเบ็ดดีปะ เพิ่มเบ็ดเถอะ ทำไมรู้สึกว่ามันได้เป็นน้อยๆสามสิบบาทอ่ะ อุ้ย เข้าปะ อุ้ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตึง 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 ก็มาเรื่อยๆนะ เหมือนจะไม่ค่อยสบายเว้ย <coughs> สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ก็ปังอยู่นะจ๊ะ มันก็ได้อยู่อะ อุ้ย ห้าร้อยสิบบาท ห้าร้อยสิบบาท เพิ่มเบ็ดอะ ห้าสิบบาทแล้วกัน เอาไหมอะ เฮ้ย เข้า เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว ฉันเข้าอีกแล้วจ้า อุ้ย อยู่ว่าเหรอ อุ้ยสอง อุ้ย เสียดายว่ะ แตกสักรอบสิ ให้แบบ รอบนึงให้ฉันร้องกรี๊ดเลยอะ ได้ไหม <laughs> ทำไมมันเงียบแบบนี้วะวันนี้สองสามวันแล้วเนี่ย เก้าร้อยยี่สิบห้าก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ อุ๊ย แปดร้อยเจ็ดสิบห้ามาอีกแล้วจ้ะ ให้ได้สักหมื่นนะ อยากได้สักหมื่นนะ มันจะถึงให้เราไหม <laughs> กูคือรู้โตนเจ้าของแต่สูง นี่ เพิ่มเบ็ดไหมอ่ะ ไม่กล้า ไม่เอาหรอก ห้าสิบก็พอแล้ว ออโต้ ออโต้สักสิบรอบ แต่เมื่อตอนนี้เจ้าพาดันมาเปลี่ยนใจ อยากมาเป็นดอกคือเก่ายังก็มาดอก ใจของน้องสั่นก็ย้อน อุ๊ย แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ อืมอืมอืม วันนี้เราเจอกัน live stream กี่ทุ่มดี ไม่เกินสามทุ่มนะจ๊ะเด็กๆหกร้อยจ้า มันก็ได้อยู่นะ สี่พันสองแล้วจ้ะ เราออโต้อีกสิบรอบแล้วจะลงแล้ว คืนนี้เจอกันไม่เกินสามทุ่มเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ลงคลิปช้าหน่อยเพราะว่า มีปัญหากับเน็ตนิดหน่อย ปกติเราจะลงคลิปประมาณสิบโมงเช้า แต่วันนี้เรา เรามาเย็นเลยอะทุกคน อุ๊ย พันสองห้าสิบ พันสองห้าสิบแล้วจ้ะ ก็ได้อยู่นะ อุ๊ยแกห้าพันแล้วจ้ะแป๊บเดียว แฟนเก่าที่เลิกลาดอกกันไป แต่มาตอนนี้เจ้าพระดันมาเปลี่ยนใจ อยากมาเป็นดอกคือเก่า มาอีกสิบรอบ อีก อีกสักสิบรอบ ฉันจะร้อง ฉันจะร้องเพลงให้ฟัง ไม่อยากฟังฉันก็จะร้อง เฮ้ย เข้าฟรี เข้าฟรีอีกแล้วจ้ะ เข้าฟรีอีกแล้วจ้ะ แต่มาตอนนี้เจ้าพระดันมาเปลี่ยนใจ อยากมาเป็นดอกคือเก่า ย่างเข้ามาดอก ใจของน้องสั่นก็ย้อนมันยังฮักเจ้าหลาย โอ้ย เศร้าทองหันสู มัน มันบ่เข้า มันบ่เข้าเลยอ่ะ <laughs> กูอยาก กูอยากหายเด้ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะแก ไปอีกแปดรอบ ห้าพัน ห้าพัน ก็ได้อยู่นะ ห้าพัน มาทุนห้าร้อย แตกหลักพันก็ต้องดีใจแล้วนะทุกคน เพราะว่าเล่นแบบนี้ห้ามโลภเด็ดขาด เด็ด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 ขาดเลยนะ อืม ถ้าเรายิ่งโลภก็แบบมันก็ยิ่งไม่ได้อ่ะ ถ้าได้แล้วเราก็ต้องรีบถอนเลยนะทุกคน อ่ะ อืม จะลงแหละ ก็ ฝากติดตามช่อง Fah-Sai PG ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คืนนี้เรามีไลฟ์ ไลฟ์ประมาณไม่เกินสามทุ่มเราไปเจอกันหน้าไลฟ์นะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า ห้าพัน ห้าพัน ฉันมาด้วยทุนห้าร้อย บ๊ายบาย